สำบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพอกันที่ก็ครับพี่น้องครับไอ้หนุ่มชุมชน Official ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาดักหนูนะครับเนาะกับทีมงานนะครับทางบรรลาดทิพรส มื้อนี้ ประมาณหกสายครับพี่น้อง สีมานบอสีมีโตบอเลี้ยวติดตามกันนะครับเด้อช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดักหนูกันครับโชคดีส่งมานครับ นี่บรรยากาศช่วงนี้ครับอุปกรณ์ ทำขึ้นนี่ครับพี่น้อง โอ้ บ่ต่ำก็สองร้อยนะครับ นี่โอ้ย มีโตบ่มีโตเดี๋ยวจะติดตามนะครับเด้อ
มีแต่สิ่ง
มีแต่สิ่งล้วนๆเด้อ สิมานบ่น้อ อ่ะ แล้วครับพี่น้อง โซนทั้งผลครับพี่น้อง น้ำบ่ท่วมนะครับหนูนี้น้ำท่วมน้ำกันแท้ มากำจัดวัชพืชนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามกันนะครับเด้อ นี่พี่น้องกับเขาเฮาเหมือนนี่ครับพี่น้อง ปลาช่อนย่างเกลือพี่น้อง ปลาช่อนย่างเกลือกับเขาแรง อ่าในระหว่างดักหนูนะครับเนาะ เผาปลาไปทา ทีมงาน ปลาช่อนย่างเกลือมากะลุงครับ นี่มากะลุง ครับเนาะ ปลาช่อนย่างเกลือตัวบักเอฟเลย ไซโล เอ้ยสุดยอด อ่าอ่า เป็นทาบมือแรง ถ้าติดตามกันด้วยครับเด้อ นี่แหละกับเขาแรงเฮาแจ๋ว เนี่ย กับดักบ่พ่อครับพี่น้องมี
เฮ้ย แกยังปล่อยเดี๋ยวมันหลุดดิ
มีคายมาพร้อมเปิดซิงเลยตัวนี้ ว้า
มึงจะถ่าย
เปิดซิงเลย
ถ่ายตอนมันติดคุณ
เฮ้ย
ถ่ายก่อนลง
เออ รอเวลาอย่างเดียวตอนนี้ครับ กลับมาจาก พัก นะครับกลับมาจากไปดักหนูแล้วก็มารอเวลานะครับ เตรียมกินข้าวกินปลาก่อนทั้งสิออกไปละนะครับ อุ้ย ดักกระเบิดเนาะ
อ๋อดึง
จังบักสังเฮ็ดดี ว้าย
นะหลักหลักอยู่ขาไหมเตรียมหลักเลย
นี่นี่นี่แนวแก้แนวแก้
โอ้ แบบว่า
ว้าย สุดยอด เอา
มันจุกมันจุก ไปไกลๆเลยแม่โอ้ย บัวไปตรงตัว
นี่บรรยากาศบันนี้ละบันที่โทรศัพท์เปียก โอ้ยมันก็สิหากินง่ายโพด แต่ที่หากินบ่ซ้ำนี่ก็สิไปเรียนจบยังสูงแท้อ้าวคือเขาว่าติ
ใครได้มาแล้วสองตัวเนี่ย ทำไมไม่เผาล่ะเฮ้ย บอกกันมาย่างเนาะ
นี่
นี่ ไฟยังติดอยู่กูสาเก็บฟืนเก็บอะไรรอพวกมึงเนี่ย
อ๋อ เนี่ย หน้าน้ำท่วมครับพี่น้อง ไอ้ที่เห็นโซนขาวนั่นก็คือเป็นบึงนะครับ บึงนะครับ แล้วก็สิลองว่างคายบึง เพื่อได้กับเขาตอนแรกครับ โอ้ ผ่าน ผ่านวุฒิจัดให้ ของแท้ของแท้
มึงไปมึงแยกขวาแยกซ้าย
มา ผ่านบุตรจัดให้
กันนั่นแหละมึงไปแยกซ้าย
บรรยากาศยามแลงครับช่วงนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะ ตะเวนกำลังสิตกดินครับ นี่ ตะเวนกำลังสิตกดิน
โอ้กูดูไฟก็เหลืองเหลืองเมื่อกี้ว่าผมมาปักเบ็ดผมกูว่ามันไม่ใช่แล้ว
บรรยากาศตอนแรกครับพี่น้อง อ่า
จนบนผืนนะมึงเห็นไหมมาคืนนั้นนะ
ตอนนี้ก็ ว่างคายบ้างพี่น้องว่างคายบ้าง เขามีตัวนะครับเนาะเดี๋ยว ที่พาไปเบิ่ง ดวงอาทิตย์กำลังสิตกนะครับเนาะบรรยากาศยามมื้อแลง ไปกันตอนนี้เลยครับ นี่พี่น้อง พระอาทิตย์กำลังตกดิน พี่น้องเนาะ อันที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นทะเลเด้อครับเด้อ ทงไฮทงหน้า ของชาวบ้านเนาะครับเนาะ น้ำมันขึ้นเนาะครับนี่ บรรยากาศตอนแดงโอ้ยสวยแฮะ อ่า นี่บรรยากาศตอนแรกครับ นี่พี่น้องกับเขาวเฮามื้อแลงนี่นะครับเนาะ นี่ ปาดเผาปอกคอใหญ่ หนูย่างครับพี่น้องแล้วก็ ยาดีนะครับเนาะ นี่ ทอดปลาครับพี่น้องวาด มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ ช่วงนี้ครับพี่น้องกำลังจะกินข้าว
โอ้แตกมั้ง
ขออยากกินข้าวก่อนเด้อ อ้าวสรุปยอดครับสรุปยอดพี่น้องมือนี่ผลประกอบการเป็นที่นาพึ่งพอใจแต่บ่ปานใดครับพี่น้องครับ เนี่ย วาดนอนอึ่งลึงอ่างลางเอ้าอิหยังแนวนั้น
โอ้อันนี้ไอ้ไอ้นั้น
ลูกกระจอกเทศ
อืมก็ตอกเทน
โอ้
บินมาชน
เฮ็ดดีจังบักสัง
บินมาชน บินมาชนซิ่งพอดีเออ
บินมาสนซิ่งเงี้ย โอ้ตายตายตายเอาเอาเอา นี่พี่น้อง อาด นอนเฮ็ดอุดูดอาดลาดอยู่เนาะ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องเอา ถือว่าบ่พลาดกันแล้วกันครับ ทางนี้เป็นไดปะ เหมือนเก่าเหมือนเดิมบ่
ไม่เหมือนเดิมพอได้กินอยู่
เออถือว่าบ่พลาดตกบกพร่อง แจ๋ว ทั้งพี่เลอาจารย์วุฒิ
ไม่เน้นหนูเน้นปลาอย่างเดียว
เนี่ยอาจารย์วุฒิเน้นปลา
พยายามขายไว้
แนวยางบ่เป็นบ่ <laughs> ปลาแนวยางบ่เป็นเนาะ
บ่อีทมันได้ปลาแล้วดิพวกมึงเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดเอา มันหมานกันสุขุสุคนกันพี่น้องเอ้ย นี่ละวิถีชีวิต ต่างจังหวัดเฮาหาอยู่หากินไปตามภาษา ปุ่นปลาเฮา เงินสั่งไปเป็นล้านบ่นอนเนาะมานอนกลางทุ่งนาเงินหลายโอ้ แก้ว โชคดีสุขมันกันสุขุสุขคนครับพี่น้องครับพอกันไหมโอกาสหน้านะครับเนาะ อยู่ดีไม่แห้ง เฮ็ดดีจังบักสังจวดพี่น้องจวด